ชุดนี้มีสามตัว ตัวละสองหมื่นสามพันห้า มีสามตัวครับ ชุดนี้สามตัว สายเนื้อครับ เป็นวัวเนื้อ ตัวละหมื่นแปดพันบาทครับ ชุดนี้มีสามตัว ราคาเบาๆครับ เอาไปเลี้ยง สามตัวสี่หมื่นบาทครับ ชุดนี้มี ห้าตัวครับ ตัวละหมื่นแปดห้าร้อย นี่มีสองตัวครับ ชาโลเล่ใหญ่ คู่กับตัวนี้ครับ เปิดไว้ที่หกหมื่นสองพันบาทครับ คู่นี้ลิมูซ่าครับ คู่กับตัวนี้ครับ เหลือง เปิดไว้ที่ สี่หมื่นสามพันบาทครับ หัวบะมั่นครับ คู่กับตัวนี้ครับ วัวแม่ใหญ่ สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวก คู่กับตัวนี้ครับ เปิดไว้ที่หกหมื่นสองพันบาท ชุดนี้มีเจ็ดตัวครับ ชาโลเล่สองตัววัวไทย ห้าตัวครับ เปิดไว้ที่ตัวละหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ ราคาเนื้อเลยครับ ชาโลเล่หนึ่งคู่ครับ มีสองตัว สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวก คู่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น lumpy skin หายแล้วครับ เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นสองบาท เจ็ดหมื่นสองพันบาท คู่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นบาร์มันครับ สาวครับ ไม่รู้ท้องหรือเปล่าครับ เพิ่งจะซื้อมา สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกเหมือนกันครับ คู่กับตัวนี้ครับ เป็นหัวชาโลเล่ลูกกระทบครับ สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกเหมือนกันครับ เปิดไว้ที่ หกหมื่นห้าพันครับ คู่กับบาร์มันใหญ่นู่นครับ ตัวนี้เป็นวัวนางครับ สูงอยู่เมตรยี่สิบ คู่กับตัวนี้ครับ ตัวที่วิ่งนู่นครับ ราคาเบาๆเลยครับ ตัวนี้หนึ่งตัวครับ กับตัวนางนี่ครับ ตัวนางนี่ครับ ราคาเบาๆเลยครับคู่นี้ ตัวนางนี่ครับ กับตัวนี้ครับ ตัวเหลืองนี่ครับ ราคาเบาครับ สามหมื่นสี่พันบาท ชุดนี้มีสี่ตัวครับ เป็นแม่บะมั่นครับ นี่ตัวที่หนึ่งครับ ร้อยสี่สิบบวกลบครับ นี่ครับชุดมันครับ ใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้หัวสาวครับ ถูกครับ ตัวละสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวใหญ่นี่ด้วยครับ ตัวเหลืองที่สองครับ ตัวขาวนี่ครับ กับตัวขาวนู่นครับ ชาโลเล่นางครับ มีสองตัว ชาโลเล่หนึ่งตัว บาร์มันหนึ่งตัวครับ บาร์มันหนึ่งตัว คู่นี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสี่พันบาทครับ ชุดนี้มีสามตัว ชุดนี้มีสามตัว ตัวละสองหมื่นสามพันห้า ชุดนี้ทั้งหมดสิบสองตัวครับ ตัวผู้ ตัวเมีย รวมกันเลย ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ ตัวละหมื่นสามพันห้า สิบสองตัวครับ วัวอายุดีแล้วครับ มีรถบริการส่งครับ หกล้อ ส่งได้เลยครับ